สวัสดีครับ ต่อไปก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ จากการที่ ผสมอาวุธนะครับ อาวุธก็คือพวกของพิเศษนี่แหละ วิเศษเวท วิเศษเซียน นี่คือของเซียนของมานั่นแหละ มีอันนึงเหมือนผมจะพูดผิดนะครับ แต่ก็ไอ้ขวดเลือดอะไรเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ นี่ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวมันมีอันนึง เหมือนผมไป ที่แบบว่าขวดเลือดอะไร ขวดเลือดจะมี2ชนิดนะครับ ก็คือ มีชนิดเดียวนั่นแหละ แต่ผมไปบอก ไปบอกว่าเป็นต้องเอากาน้ำ แต่คือขวดเลือดก็คือเป็นน้ำทิพย์นี่ครับ มันจะมีอันนึงที่เงื่อนไขว่าเราต้องเก็บขวดเลือดนะครับ ขอดูแป๊บนึงนะครับ เอ๊ะอันไหนเนาะ น่าเป็นอันนี้แหละ แต่ผมไปบอกขวดเลือด <laughs> ก็เลยแบบ บอกผิดไปนิดนึง มีบอกผิดนะครับ อันนึง แต่ก็คงเข้าใจครับ หลักๆก็คือ อาวุธหลักเต็มเลเวล 4 แล้วก็ทำตามเงื่อนไขมันก็อย่างเช่น หัวสองขั้วเซียนเนี่ย ก็บวกเกาะที่มันเหมือนรูปมือนะครับ เช่น เราจะเก็บตัวนี้ใช่ไหมครับ จะเอาอาวุธวิเศษเนี่ย จะอัปเกรดเป็นอาวุธวิเศษ สมมติสุ่มได้ใช่ไหมครับ ก็อัพตัวนี้ให้เต็ม 4 จากนั้นก็ ถ้าสุ่มเจอ เกาะ เนี่ย เกาะเหล็กนินเนี่ย เราก็เอามาเลยครับ สักหนึ่งก็ได้ เราอัพไปสักหนึ่งก็ได้ แล้วก็พอเจอต่อไปเราก็ ถ้ายังไม่เจออาวุธ ไม่เจอตัวห่วง สองขั้วเซียนนะครับ ก็ให้เรากดข้ามไปก็ได้ครับ เราก็ไปเอาอันอื่น แต่ถ้าข้ามไปแล้วยังมาให้เราอัพอีก อย่างเช่น มาให้เราอัพเกาะเหล็กนินอีก เราก็จำเป็นก็ต้องอัพนะครับ นี่แหละครับ เพราะ มันเป็นการสุ่มอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรแน่นอน ดังนั้นเวลาเล่นจริงๆอ่ะ ยิ่งแบบเวลาลุยบอสใช่ไหมครับ คือ เราเจออันไหนแล้วเรา refresh เจอที่ของยังไม่ถูกใจอ่ะ เราจำเป็นต้องเอาครับ เพราะว่า บอสอ่ะ มันจะเก่งเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นจะมา รอแบบ ได้อาวุธเซียนครบเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ ยังเก่ง เอามาอันสองอันก่อนครับ นอกนั้นก็คืออัพอาวุธรองให้เต็มก็พอครับ เน้นอาวุธ พวกก็อย่างที่บอกไปครับ damage ความเร็วแล้วก็คีย์ครับ ส่วนอีกอันนึงที่ผมแนะนำผิด ก็คือ ไอ้มีดหรือกระบี่เนี่ย มันจะสุ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพอเราผสมไปเนี่ย มันจะเป็นลักษณะถ้าพอดีผมก็จำผิดนะครับ น่าจะเป็นมันจะมีตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละครับ เป็นลักษณะแบบ เหมือนหมุนวนน่ะ ไม่ใช่แบบไปตรงหน้าแบบเป้าเดียวอย่างเงี้ย มันก็จะช้าหน่อยทำ damage บอสครับ แต่ถ้าแบบ เราจำเป็นจริงๆ มันสุ่มให้ไม่เจออาวุธอื่นเนี้ย เราก็จำเป็นต้องเอาครับ เนี่ย ทีเด็ด อันนี้คือทีเด็ดจริงๆครับ ผมมานึกดู น่าจะเป็นตัวที่เป็นลักษณะเหมือนธนูผมก็จำไม่ได้ <laughs> คือเวลาเล่นบอสเนี่ยบางทีก็ อาวุธมันก็ค่อนข้างที่จะ ดูไม่เยอะก็จริงนะครับ แต่แบบ ก็ดูเร็วแล้วแบบบางทีเราก็จำชื่อผิดนะครับ ผมก็จำชื่อผิด นี่แหละ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เรื่องอาวุธบอสถ้าได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับ พอดีนอกเรื่องไปหัวข้อนี้ไปไหน หัวข้อนี้ก็คือ ตอบคำถามทางบ้านนะครับ เป็นหัวข้อที่2ก็คือ จะมาขอ ดูปานเขาไม่เรียกปานเนี่ยไอ้จิตธรรมใช่ไหมครับ ฝึกพลัง จิตธรรม จิตธรรมนี่มันรีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดรีให้ดูเลย ครั้งแรกไม่มีโฆษณา เอ๊ะอันนี้ดูโฆษณาปะ คือมันกดรีได้นะครับ ก็คืออย่างผมเนี่ยจะเน้นลุยบอสใช่ไหมครับเนี่ยผมจะอัพแบบนี้เลย เน้น คีแล้วก็ ยืนนิ่ง damage เพิ่ม 2% นี่ครับ เพราะว่าผมจะไปอยู่ใกล้ๆบอสเลยนะครับ ผมจะแบบยืนนิ่งประมาณ 30 ถึง 40 วินะ ในบางที บางทีอยู่เป็นนาทีนะครับ ผมก็จะอัพตรงนี้แหละ ผมจะไม่ได้อัพตัวเคลื่อนตามนะครับ นี่ผมจะอัพซ้ายก่อนขวา แล้วก็ซ้ายสุ่ม damage ปล่อยสวรรค์ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยครับ สุ่ม damage อันนี้ผม เลือกตรงเทียนจีเนี่ย เพราะว่าอันที่3นะครับ พูดถึงอันที่3นะ ต่อจากที่ยืนนิ่ง อันที่3เนี่ยเพราะว่าผมว่ามัน skill มันสวยครับ หรือถ้าใครจะเอาทางขวาก็ได้เหมือนกัน อันต่อไปก็ผมเลือกลด cooldown ครับไอเทียนกง ลด cooldown skill อสูรเพราะว่า ผมจะเน้นตีบอสไงเพราะว่า บางทีอ่ะเราเลือกอาวุธไม่ได้มันก็จะสุ่มทั้งของเซียนและของมารนั่นแหละ ดังนั้นบางทีถ้าเราได้อาวุธของมารมันก็จะ cooldown ก็จะลดลงนะครับ ก็จะไว ต่อไปก็เอาของมารครับ เทียนเซียน เพิ่มคี เห็นผลนะครับ มันไอ้คีก็คือไอ้ลักษณะเราติดคีเนี่ยก็คือ damage ขึ้นสีแดงอันนั้นแหละ อันสุดท้ายเลย อัพ1เวลทำให้ damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้น 1% นี่ผมอัพ step ผมก็อัพประมาณนี้ครับ ถามว่าขอดูจิตธรรมหน่อยนี่ครับก็อธิบาย อย่างคร่าวๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเราจะอัพทางซ้ายหมดก็ได้ทางขวาหมดก็ได้ก็แล้วแต่ครับ แต่อันนี้คือผมอัพ แบบไปลุยบอสนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ